สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel ค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ทุ่งนานะคะ มีคนสั่งปลาก็เลยให้พ่อมาหว่านแห เอาปลาให้เนาะ คนสั่ง 10 กว่าโล 20 กว่าโลนี่แหละ เราจะมาเอาออกเลยเนาะ เพราะว่ามันหลายก็จะได้เอาออก ทยอยเอาออกเทื่อละ 10 20 กิโลนี่ล่ะ คลิปนี้แม่เพ็ญจะพา FC ทางช่องไปตามเอาแนวทางฮานอยของสุดใจพารวย แม่ลิ้วพารวย แล้วก็ของหมอดูเลขเด็ดนะคะ ถ้าของตาปากน้ำโพตอนนี้ยังบ่เห็นมาเทื่อเนาะ ถ้ามาแล้วแม่เพ็ญก็จะเอาลงพร้อมให้ ถ้าบ่มาก็ต้องรอก่อนนะคะ FC เพิ่นจะส่ง ช่วงนี้เพิ่นจะติดกิจนิมนต์ไปกับปู่นะคะ ไปกับหลวงตานะคะเนาะ ช่วงนี้เพิ่นไปกับหลวงตาบ่อยก็เลยบ่มีเวลาเนาะค่ะ อ่ะ เดี๋ยวรอไปเบิ่งพ่อหว่านแหกัน พ่อเป็นผู้หว่าน แม่เพ็ญเป็นผู้ลงไปเอาค่ะ <laughs> เดี๋ยวไปเอาตัวเลขแนวทางเนาะ ฮานอยสุดใจพารวยเมื่อวานนี้แตกสามตัวตรงๆ 540 นะคะ FC ให้มาเม็ดเดียว ถือมื้อนั้นก็เข้าเนาะ เข้าสามตัว แต่ว่าเป็นโต๊ดเนาะมื้อนั้น หนึ่ง สอง สาม พอจะหว่านแล้ว ค่ะ FC หลังจากที่แม่เพ็ญไปหว่านแหเอาปลาเนาะค่ะ ตามที่ว่าหลายๆ คนไทบ้านเพิ่นสั่งปลาไว้นะคะ ก็จะช้าแน่นะคะ มาตามแนวทางฮานอยแยกฮานอยรวมเนาะ ของห้าสำนักให้กับ FC ทางช่องต่อไปนะคะ ส่วนเลขรัฐบาลไทยของอาจารย์ไสวเนาะ รอก่อนเด้อค่ะ FC เดี๋ยวแม่เพ็ญจะตามให้ เพราะว่าช่วงนี้อาจารย์ไสวเพิ่นก็ติดงานศพของพี่ชายเพิ่นนะคะ เพิ่นก็ยากงานแน่เนาะ ก็อดใจรอก่อนเด้อค่ะเนาะ มาค่ะ แม่เพ็ญจะให้ FC ทางช่องมาเบิ่งผลฮานอยนะคะ สำหรับผลฮานอยเมื่อวานนี้ นอยพิเศษบนออก 262 ล่างออก 34 ส่วนฮานอยปกติบนออก 792 ล่างออก 86 และฮานอย VIP บนออก 540 ล่างออก 59 นะคะ นี่ค่ะ ของแม่ลิ้วพารวยนะคะ แม่ลิ้วพารวยวิ่งรูดเด่นที่ 3 กับ 6 มา 3 1 ฮานอย แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้านะคะ หมอดูเลขเด็ดวิ่งรูดเด่น 6 กับ 7 มาที่ 6 จับคู่ให้เข้าอยู่ 62 บนของฮานอยพิเศษเข้าตรงๆ นะคะ ของหมอดูเลขเด็ดเข้าทุกมื้อเลยนะคะ FC ฮานอย แต่ว่าเข้ามื้อละน้อยเนาะ สุดใจพารวยแตกสามตัวตรงๆ นะคะ FC แม่เพ็ญได้นำเมื่อวานนี้เนาะ มีแฮงแน่จักหน่อยนะคะ เพราะว่ารัฐบาลไทยหมดหลายแฮงค่ะ FC เนาะ ป๊าด จะได้ว่าเอาสิละมาใส่เพิ่น โตเก่าก็ยังใส่บ่หมดอยู่ค่ะ FC ก็เลย บ่ได้ซื้อดอกนอยปกติ พิเศษบ่ได้สนใจ บ่ซื้อ มานอย VIP คือคิดอยากซื้อเลข คือคิดอยากซื้อฮานอยแท้น้อว่าซั่น มาเลียบๆ เบิ่งผลฮานอยกับมาเลียบๆ เบิ่งตัวเลขว่าจะเลือกซื้อของไผน้อว่าซั่น เลื่อนไปเลื่อนมา โอ๊ย ซื้อของสุดใจพารวยนี่ล่ะว่าซั่น จนทุ่ม 2 นาทีแล้วเด้ เกือบจะบ่ซื้อเนาะ ก็เลยตัดสินใจซื้อซะ ก็เลยได้ค่ะ FC ซื้อ คันมักหนักๆ คันซื้อแบบรัฐบาลไทยนี่ได้หลายแฮงค่ะ แต่ว่าฮานอยแม่เพ็ญบ่ค่อยเล่นหลาย ฮานอยแม่เพ็ญเล่นเทื่อละ 40-50 บาทนี่เนาะ คันเล่นหลายคือแบบรัฐบาลไทยนี่ โอ้ ได้หลายคักเลยเนาะ นี่ค่ะ 540 ตรงๆ นอย VIP นะคะ ของสุดใจพารวย เมื่อเช้าก็เฮ็ดให้ค่าน้ำใจเป็นของขวัญวันเกิดให้เพิ่นนะคะ มื้อนี้เป็นวันเกิดสุดใจพารวยนำเนาะ ก็ขอให้อวยพรให้สุดใจพารวยสุขภาพแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจนเนาะ ค่ะ ขอให้สุดใจพารวยช่อง YouTube เนาะ บ่ว่าจะเป็นเพจ Facebook ก็ขอให้เฮงๆ ปังๆ คนติดตามหลายๆ เนาะค่ะ FC อ่ะ มื้อนี้เป็นวันเกิดสุดใจพารวยนะคะ ขอให้แตกสามตัวตรงๆ อีกเนาะ ส่วนตาปากน้ำโพ ฮานอยรวม ตาให้ 3 กับ 0 มาทั้งสองตัว จับคู่เข้าที่ 34 ตรงๆ ล่างของนอยพิเศษนะคะ ฮานอยแยกตาปากน้ำโพหลุดบ่เข้า ฮานอยแยกเขาฝากมาเข้านอยปกติกับนอย VIP แต่ว่าจับคู่บ่เข้า ออกสลับกันเนาะ จากนอยพิเศษไปออกนอย จากนอย VIP ไปออกนอยพิเศษนะคะ อ่ะ เรามาเอาตัวเลขแนวทางฮานอยแยกวันนี้กันเลย สำหรับของเขาฝากมาฮานอยแยกวันนี้ นอยพิเศษรูดที่ 3 กับ 4 บนล่าง ชุด 2 ตัว 34 35 44 45 3 ตัวบน 434 แล้วก็ 345 ส่วนฮานอยปกตินั้นให้รูดที่ 3 กับ 4 บนล่างเนาะ ชุด 2 ตัวมี 34 35 44 45 สองตัวบน สามตัวบนนะคะ สามตัวบน 434 แล้วก็ 345 นะคะ ส่วนฮานอย VIP ให้รูดที่ 9 กับ 0 บนล่าง ชุด 2 ตัวมี 90 91 00 01 สามตัวบน 090 แล้วก็ 091 นะคะ เมื่อวานนี้วิ่งรูดเข้าสองตัวนะคะ วิ่งรูดเข้าสองตัวปกติกับ VIP แต่ว่าจับคู่บ่เข้านะคะ ส่วนฮานอยแยกวันนี้นอยพิเศษให้รูด 3 กับ 4 บนล่าง แล้วก็ฮานอยปกติรูด 3 กับ 4 บนล่างเหมือนกัน ฮานอย VIP ให้ 9 กับ 0 นะคะ มาต่อฮานอยแยกตาปากน้ำโพ วันนี้นอยพิเศษรูด 9 กับ 2 บนล่างนะคะ ชุด 2 ตัวก็จะมี 98 91 28 29 บ่ผิด ชุด 2 ตัวมี 98 91 28 21 3 ตัวบน 921 กับ 298 นะคะ ส่วนฮานอยปกติก็ให้รูดที่ 4 กับ 7 บนล่าง ชุด 2 ตัว 46 49 76 79 3 ตัวบน 479 กับ 746 นะคะ ส่วนฮานอย VIP เนาะ ให้วิ่งรูด 6 กับ 9 บนล่าง ชุด 2 ตัว 66 69 96 99 3 ตัวบน 699 แล้วก็ 966 เสียงเบาหน่อยนะลูกนะ แม่ทำงานอยู่นะ พากันเล่นเสียงเบาๆ หน่อย เก็บดีๆ แล้วก็ถ้าไม่เก็บ เล่นแล้วไม่เก็บ วันหน้าแม่ไม่ให้เล่นนะ เข้าใจไหม
โอเค เอาไปทิ้งเลยนะคะ
ไม่ ทิ้งไม่ได้ วันหน้าจะเล่นอะไรล่ะคะ ต้องเก็บใส่ถุงไว้ค่ะ
ก็เล่นของเล่นเลย
คำแพงแกงส้ม เถียงความเด้อ ตีดากเด้
ตีดากเลย
คำแพงแกงส้ม อ่ะ วันนี้ก็มาเบิ่งนอยพิเศษ ตาให้รูด 9 กับ 2 บนล่าง นอยปกติให้ 4 กับ 7 บนล่าง และฮานอย VIP ให้ 6 กับ 9 บนล่างนะคะ เพิ่นพาหมู่มาระบายสีสะ ริมสอสะไอ้นั่นอยู่เต็มหมดเลยเนาะ เล่นแล้วรู้จักเก็บแม่ไม่ว่า ถ้าเล่นแล้วไม่รู้จักเก็บแม่ไม่ให้เล่นนะคะ เข้าใจไหม ต้องรับผิดชอบสิ่งที่ตัวเองเล่นนะ ถ้าเล่นไม่รู้จักรับผิดชอบ แม่ไม่ให้มาเล่นบ้านแม่เลย อ่ะ โอเคนะคะ ไปต่อค่ะ มาต่อที่ฮานอยรวมของตาปากน้ำโพ วันนี้วิ่งรูดบนล่าง 6 กับ 9 บน 6 กับ 9 เนาะ ส่วนชุด 2 ตัวมี 26 46 66 แล้วก็ 76 91 94 98 และ 99 นะคะ เมื่อวานสุดใจ ของตาปากน้ำโพก็ทำผลงาน จับคู่เข้าหนึ่งฮานอยก็คือ 34 ตรงๆ ล่างของฮานอยพิเศษหนึ่งฮานอยนะคะ วันนี้ตาเพิ่นส่งเลขให้ช้าเนาะคะ เพราะว่าช่วงนี้ตาเพิ่นไปตามทำบุญ ไปทำบุญกับปู่เนาะค่ะ หลวงตา บ่แม่นว่าปู่เนาะ หลวงตาค่ะ เนาะ กะช่วง แล้วก็วันที่ 5 เนาะ ตาปากน้ำโพเพิ่นแจ้งมาว่า ผู้ใดอยากจะร่วมทำบุญนะคะ กฐินเนาะ กำลังเตรียมงานกฐินนะคะ กับหลวงตาอยู่ ผู้ใดอยากร่วมทำบุญกับตาปากน้ำโพเนาะ ก็ร่วมทำได้ ติดต่อหาตาโดยตรงเลยเนาะ ผู้ใดมีไลน์ตาอยู่ในอันกลุ่มนะคะ ติดต่อหาตาโดยตรง ถ้าผู้ใดบ่มีเบอร์ตาปากน้ำโพหรือว่านั่นก็ทักไลน์มาหาแม่เพ็ญได้เนาะ ผู้ใดอยากจะร่วมบุญกฐินกับหลวงตา ตาปากน้ำโพเนาะ ทักมาหาแม่เพ็ญเด้อ แม่เพ็ญจะอันนั่นเป็นสะพานบุญให้ต่อไปเนาะ ค่ะ อ่ะ มาเบิ่งของตาปากน้ำโพก็ทำผลงานมาได้หนึ่งฮานอยนะ เมื่อวานนี้จับคู่ 26 46 66 76 91 41 91 94 98 และ 99 นะคะ อ่ะ เอามาต่อที่ของหมอดูเลขเด็ด วันนี้ฟันธงฮานอยรวมเม็ดเดียว 4 นะคะ ก็คือ 048474 นั่นเองค่ะ เบอร์โทรติดต่อเบอร์เดิมนะคะ อ่ะ เมื่อวานของพ่อหมอดูเลขเด็ดก็เข้าอยู่หนึ่งฮานอยเนาะ จับคู่วิ่งรูดมาหนึ่งตัว วันนี้ให้มาใหม่วิ่งรูดเม็ดเดียว 4 ค่ะ จับคู่ 04 84 74 นะคะ ค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ โอเคเนาะ ไปต่อค่ะ แม่ลิ้วพารวย วันนี้วิ่งรูดบนล่างให้มาเด่นที่ 3 กับ 1 ชุดเน้น 2 ตัว 31 41 43 53 58 ชุดรอง 51 83 78 89 และ 88 นะคะ นี่ค่ะ เมื่อวานแม่ลิ้วให้วิ่งรูดมาเข้าหนึ่งตัว จับคู่ให้บ่เข้าเนาะ มื้อนี้ก็ให้มาใหม่แล้ว เป็นวิ่งรูดบนล่างเด่นที่ 3 กับ 1 ชุดเน้น 2 ตัว 31 41 43 53 58 ชุดรอง 51 83 78 89 และ 88 นะคะ อ่ะ สุดท้ายแล้วค่ะ มาปิดคลิปด้วยของสุดใจพารวยนะคะ วันนี้ขอให้แตก 3 ตัวตรงๆ ค่ะ วิ่งรูดเด่น 7 รอง 9 ชุดเน้น 74 75 76 ชุดรอง 94 95 96 3 ตัวบนเม็ดเดียว 195 เนาะ อ่ะ ส่วนเมื่อวานเนาะ วิ่งรูดเด่น 6 รอง 4 ค่ะ จับคู่เข้าหนึ่งฮานอยนะคะ สองตัว ส่วน 3 ตัวบนเข้าตรงๆ เนาะ 540 วันนี้ให้มาวิ่งรูดเด่น 7 รอง 9 จับคู่ชุดเน้น 74 75 76 และชุดรอง 94 95 96 3 ตัวบน 195 นะคะ เพิ่นบ่ค่อยให้เลขสามตัวจักเทื่อเนาะ เพิ่งมาให้นี่ค่ะ เพิ่งให้งวดนั้นก็เข้าสามตัวโต๊ดเนาะ มาบางวดหนึ่งบ่เข้า มาบางวดที่สองบ่เข้า มางวดที่สามนี่เข้าอีกเนาะ เข้าสามตัวตรงเลยเนาะ แล้วก็มื้อนี้มาลุ้นกันต่อเนาะ ขอให้เข้าเด้อจ้า มื้อนี้เป็นวันเกิดสุดใจพารวย ให้สุดใจพารวยพา FC ทั้งช่อง และก็แม่น้องคำแพงรวยไปด้วยกันต่อนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ เป็นกำลังใจให้ทุกเซียนทุกอาจารย์ไปพร้อมๆ กันนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ